หัวใจเต้นแรงมากตึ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 ก
ใจเย็นใจเย็น ลุกก่อน ไหวไหม
ไม่ไหวไม่ไหวไปไปไปโอเคโอเค
ไปไหม
คือเรื่องนี้ไงเรื่องด่วนไปสถานีไป รวมตอนเช้า
มา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาเรื่องงานก่อน
เออโบ
มาร่วมงานวันนี้
โอเคค่ะ
ไปแล้วนะ อ่ะแม่มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกยินดีกับคุณหน่อยมากๆนะคะคือเป้ยได้ทำผลิตภัณฑ์กับคุณหน่อยอยู่แล้วก็ คือเชื่อใน product ของคุณหน่อยอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็น product อะไรก็ตามแต่เวลาคุณหน่อยจะออกแต่ละตัวเนี่ยคุณหน่อยให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจมากๆถึงประสิทธิภาพนะคะฉะนั้นเป้ย confirm แล้วก็การันตีนะคะว่า โอเคมากๆค่ะ
ปกติเราสายหวานไหม
ใส่หวานสิคะ
เพราะว่าวันนี้เขาว่าเปลี่ยนหวานหวานร้อยเป็นหวานน้อย
ร้อยเป็นหวานน้อย
โอ้แต่หวานเยอะๆก็ดี
อันนี้หมายถึงเรื่องอะไรคะแม่
หวาน หวานอ๋อหวานเยอะๆก็ดีแต่เรามีตัวช่วยแล้วไง
เออ อ๋อใช
ฉะนั้น่ไม่ต้องกลัวว่าจะหุ่นไม่ดีนะคะ
เออมันดียังไงบ้างสำหรับคนชอบกินหวานแล้วพอเจอ
ไออย่างที่เป้ยอะก็อย่างที่บอกอะค่ะปกติเป็นคนที่ชอบทานชานมไข่มุกใช่ไหมก็จะมีความกักกักว่าจะต้องหวาน25หวาน50อะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องกักแล้วเพราะว่าด้วยรสชาติพอดีหวาน25หรือหวาน50มันก็ไม่อร่อยเท่าหวาน100ใช่ป่ะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องกักแล้วนะคะเรามีตัวช่วยที่ดีค่ะ
อ่ะ เออ เออ ก็จัดเต็มไปได้เลย
อะไรนะ
จัดเต็มกันไปได้เลย
ทานให้อร่อยทานให้มีความสุขค่ะ
แล้วตอนนี้เราหวานไหมคะ
เออ หวานไหมแม่
อย่าเรียกชื่อนะ
อย่านะ
พอเถอะ
มองกลางค่ะ
ค่ะ
แม่หวานช่วงนี้แม่หวานไหม
ไม่หวานค่ะ
เอา
ไม่หวาน
มันเป็นยังไง
ไม่หวาน
ไม่หวานเนาะ
ไม่หวานไม่หวานปกติค่ะใช้ชีวิตปกติ
เออแต่ว่า
อย่าถามให้เลิกลักได้ป่ะ
<laughs> มันมีอะไรล่ะถึงให้เลิกลักอ่ะ
เออไหนมันก็มีบ้าง
เออเพราะว่า
ปกติใช้ชีวิตปกติค่ะ
เอออ่ะล่าสุดเพิ่ง
ให้มองกล้อง
มองอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
ไม่มีไม่มีปกติค่ะใช้ชีวิตปกติ
เมื่อกี้มองหัวใจโทรมาว่าเป็นไงบ้าง
เมาหัวใจ
มองหัวใจโทรมาว่าเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ
มองหัวใจโทรมาว่าเป็นยังไงบ้างหัวใจเราช่วงนี้
หมอหัวใจโทรมา
มาหัวใจโทรมา
หัวใจเราเป็นไงบ้าง
ต้องให้หมอรักษาแล้วล่ะ
โอ๊ยทำไมแม่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มัน ช้ำอกช้ำใจหรือยังไง
ไม่มีล้อเล่นล้อเล่นก็เห็นตบมาก็เลยตบกลับไม่มีอะไรค่ะ
โอ้ เออแต่ว่าล่าสุดเพิ่งกลับไปทริป
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่ไปเที่ยวซิดนีย์มา
ครอบครัวมา เออคุณพ่อ
ก็ปกติเหมือนปกติที่ทริปอื่นๆนั่นแหละไม่มีอะไรพิเศษค่ะ
ใช่ใช่ มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
ลูกๆ happy ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
อันนี้เป็นสิ่งที่โปรดเขาอยากไปอยู่แล้วเป็นเมืองที่โปรดเขาอยากไปอยู่แล้วอะค่ะก็เลยคุณพ่อเขาก็เลยจัด พาไป
ๆเออ
โปรดก็ happy ค่ะเด็กๆ happy พ่อแม่ก็เลย happy ค่ะ
มี moment อะไรที่แบบว่าแซวแซว แซวแซวคุณพ่อของลูกไหม
ออกสื่อได้เหรอคะ
เป็นมีมเป็นมีม
อ๋อ
เป็นมีมเป็นมีม
เป็นมีมไหม
ไม่มีแล้ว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 ปกติไม่มีแล้วค่ะ
มีมีมเกิดขึ้นอะไรอีกไหม เออ
ปกติค่ะ happy ดีค่ะ
เออ ก็เป็นภาพที่แบบว่าเอ้ยหลายคนก็ชื่นชมนะว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ยังทำหน้าที่
เอาจริงๆส่วนตัวก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะแต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันดีๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งสำคัญที่สุดอะมันลูกเรามีความสุขอะเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
อืม
หลายครอบครัวไม่สามารถทำได้แบบนี้อะพี่เป้ย
เป้ยก็ไม่เคยคิดว่าเป้ยจะทำได้
พี่เป้ย
โอ้ย
พี่เป้ยหน้าออกเมื่อกี้
อ๋อ อย่ากลับมาเป็นตัวเองใช่ไหม
เออ
แต่พอมาทำได้แล้ว
คือไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะทำได้เพราะว่า
เออ
ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนอะเคยเห็นครอบครัวอื่นๆ ที่แบบเขาแบบเหมือนไปเที่ยวด้วยกันหรือว่ายังอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ แต่พอมาถึงวันวันหนึ่งจุดๆหนึ่งที่ เราจะต้องแก้ปัญหาแล้วเหมือนจะต้องเดินต่อไปข้างหน้า มันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะแล้วเป้ยว่ามันมีแต่เรื่องที่ดีๆด้วยซ้ำ
ก็เอาลูกเป็นนำทางกัน
ใช่ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราลดความอะไรที่มันขุ่นหมองในใจเราได้อะ มันเหมือนมันให้อภัยไปแล้วแล้วมันมองข้ามแล้วแล้วก็มันเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วอะเป้ยเชื่อว่าใครๆหลายๆคนก็ทำได้เหมือนกันเป้ยก็ไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาอะไรหรอกแบบ ว่าจะต้องเฮ้ยเหมือนจะต้องแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ มันจะต้องทำไม่ได้หรือไปตั้งแง่อะไรอย่างเงี้ยหรือไปตั้งอคติว่าเขาเคยทำอะไรแบบนั้นกับเราคือมันไม่ใช่แล้วมันโตๆกันแล้วอะค่ะแล้วระยะเวลาพอมันอยู่ด้วยกันนานๆน่ะ ความสัมพันธ์น่ะ มันมีค่ามากกว่าการที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะกันตลอดเวลาหรือมานั่งคิดว่าเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับเรานะเราต้องโกรธนะเราต้องแค้นนะไม่ใช่แล้วอะค่ะ
สบายใจมาก
พอมีลูกแล้วมันดีกว่าอะค่ะ
ซึ่งอยู่ตรงนี้ก็สบายใจมาก
ดีมากๆเลยค่ะเป้ยก็เชื่อว่า ทางฝั่งเขาเองเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ก็หยอกหยอก
โอ้ยหยอกตลอดหยอกจิกกัดเขาก็รู้ว่าเบาหน่อยเป้ยเบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ยแต่เป้ยเป็นคนที่ชอบแกล้งเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ว่าแล้ว ก็หยอกแรงอะแม่
ก็หยอกแรงก็แต่ละอย่างก็จึกๆทั้งนั้นนะ
แสดง
คือก็รู้ใช่ป่าวว่าเราก็ไม่ได้ธรรมดา
เราก็ไม่เบาเราไม่ธรรมดา
ว่าการหยอกครั้งนี้มันดีกว่าตอนที่เป็นสามีภรรยาหมายถึงว่าหยอก
คืออันนั้นหยอกอันนั้นมันหยอกมันจะกินไงมันจะฆ่ากันไง
อันนี้คือหยอกอย่างนี้
อันนี้หยอกแบบแหย่เย้าแล้วเขาก็อมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยคือเราคบกันมา12
เออ อ่า
ปีอะ
ค่ะ
มันเหมือนมันนอกจากสามีภรรยาแล้วมันมีความเป็นเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วโดยนิสัยตัวส่วนตัวเป้ยอะเป้ยเป็นคนชอบขี้แกล้งอยู่แล้ว ชอบหยอกอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่าสถานะจะเปลี่ยนแล้วอะ เราก็ยังมีความรู้สึกแบบ เอ็นดูและอยากแกล้งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมากมายค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือกลับมาถ่ายกลับ
แล้วไม่มี return นะคะ
ไม่
ยังไม่ได้ถาม
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ยังไม่ได้ถามหรือจะตอบ
ไม่มีค่ะเห็นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าหยอกกันไปหยอกกันมาเดี๋ยวจะ return หรือเปล่า
เออ อันนี้ทำหน้าที่พ่อแม่
ไม่มีแล้วค่ะ
อันนี้คือสบายใจสบายใจมากขึ้น
เออ
สบายใจมากขึ้นแล้วก็มีความสุขจริงๆรู้สึกแบบเบาอ่ะ ดีค่ะ
อันนี้คือกลับมาถ่ายซีรีส์แล้ว
อะไรนะทีละ
กลับมาถ่ายซีรีส์แล้วใช่ไหมคะ
ซีรีส์เรา
ซีรีส์เรื่องอ๋อ
ที่เพิ่งบวงสรวงไปล่าสุดแม่มันเป็นยังไงพูดสิ
ไม่มีอะไรหรอ
พูดแล้วของมันขึ้น
มันเป็นยังไง
น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะน่าจะไม่ได้
ทำไมมีคำว่าของขึ้น เกิดอะไรขึ้นแม่
มันอันนี้ซีเรียสแล้วเนาะ
อืม
ไม่เล่นแล้วนะ คือมันมีการเพิ่มบทอะไรบางอย่างที่ มันไม่เป็นไปตามที่คุยกันตอนแรกอะค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่เจรจาเนี่ย มันมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่โอเค
ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจแล้วรู้สึกแบบแย่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะ ไม่ได้
แสดงว่าจะกำลัง ถอนตัว
ก็คิดว่าแบบนี้คือเราอยู่วงการมาแบบ20 ปีอะ เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วก็เราเชื่อว่า เวลาเราทำงานอะไรแต่ละครั้งอะ เราตั้งใจมากๆอะค่ะ แล้วก็เราก็เต็มที่มากๆเวลานักแสดงสักคนหนึ่งอะ จะรับเล่นอะไรสักอย่างหรือว่า ทางค่ายติดต่ออะไรมาสักอย่างจะต้องมีการบอก detail รายละเอียดงานว่าคุณจะต้อง ถ่ายแบบนั้นถ่ายแบบนี้แล้วนักแสดงคนนี้โอเคหรือเปล่า อันนี้คือมีการเพิ่มเข้ามาตอนหลัง แล้วมันเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า เรา มันไม่โอเค
รับไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแรก
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแรกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มา คือจริงๆอะมันสามารถปรับอะไรกันได้พูดคุยกันได้เนาะ แต่มันมีคำพูดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกแบบ ไม่ให้เกียรติเรา
อันนี้
มันลดทอนความเป็นพี่เป้ยหรือว่าความเป็นนักแสดงของเรา
มันเขาเหมือนเขาด้อยค่าในความรู้สึกของเราอะ
ค่ะ
เขาเหมือนคือเราทำงานมาขนาดนี้ความรับผิดชอบอะ เราเกินร้อยอยู่แล้วในงานแต่ละงานอะ แล้วพอเรามาเจอคำพูดอะไรแบบนี้เรามีความรู้สึกว่า นั้นอย่าเลยดีกว่า
เรื่องนี้พี่เป้ยคุยกับพี่เจนนี่ที่เป็นผู้จัดบ้างหรือยัง
ส่งไลน์ไปแล้วค่ะแต่เหมือนเจนน่าจะยุ่งๆก็น่าจะยังไม่ได้อ่านแต่ว่ามีส่งไปหาทีมงานทีมงานก็ยังไม่ได้ตอบ
ค่ะ อืมอืม
ก็ คือมันมีการติดต่อไปมาหลายครั้งอะค่ะคำพูดก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ค่ะ
ก็เลยน่าจะรู้อยู่แล้วว่า
ชนวนมาจากคนคนเดียวเหรอพี่เป้ย
คนคนเดียวค่ะแต่ว่าจะมีคนกลางสื่อสารนะคะ
ค่ะ
สื่อสารมาอีกทีหนึ่งว่า พี่เขาพูดแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอ้ เราทำงานมา20 กว่าปีเราไม่เคยมีปัญหาเลยอะ
มันยังคงเป็นไปได้ที่มี
ที่จริงเราได้คุยกับพุทธเราอันนี้คุณเจนนี่ไม่ได้พูด
ไม่ใช่เจนนี่ค่ะไม่ใช่เจนนี่ไม่ใช่เจนค่ะเป็นอีกคนนึง
เป็นอีกคนหนึ่งพูด
จะมีการเจรจากันไหมพี่เป้ยเพราะว่าถ้าเกิดมันออกสื่อไปแล้วหลังจากนี้น่าจะมีการพูดคุยกันไหมหรือว่าเราจะยอมหรือ
หรือว่าเอาดับเดิมเอาบท
ไม่
ว่ายังไง
เดิม
น่าจะพูดคุยแล้วเพราะเขาไปติดต่อดาราคนอื่นแล้วเขาพูดจาถึงเป้ยไม่ดีเลย
โอ
หลังจากนี้นะคะถ้าเกิดคุณไปพูดถึงเป้ยไม่ดีนะคะเรื่องมันจะไม่จบแค่นี้เป้ยพูดเลย
้ อันนี้พี่เป้ยรู้ว่าเขาไปติดต่อ
คืออันนี้ของขึ้นแล้วนะ
อันนี้พี่เป้ยรู้ว่าเขาไปติดต่อคนใหม่แล้วด้วย
ก็นักแสดงคือโลกมันแคบมาวงการบันเทิงเขามีการคุยกันอยู่แล้วแล้วนักแสดงส่วนใหญ่อะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราทำงานอะเราเป็นคนยังไง
ค่ะค่ะ
คนคนนั้นคือก็เขาก็เถียงแทนเราแล้วก็มาเล่าให้เราฟังอะไร
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็ขอฝากบอกทางนี้นะคะ
เออเหมือนเป็นครั้งแรกที่พี่เป้ยของขึ้นกับการ
ทำงานแบบนี้ของเรา
ทำงานแบบ
คือคุณจะติดต่อนักแสดงคนไหนอะไม่ว่าเลย
อืม อืม
แต่คุณอย่ามาใส่ลายเป้ย
อืม
เป้ยไม่ชอบ
อย่าใส่ร้าย
อย่าใส่ลายเป้ย
เขาใส่ร้ายพี่เป้ยพี่เป้ย
เออสิ่งที่เราได้ยินมาเขาไป discredit เรายังไง
เรียกมาได้เลยป่ะ
อุ้ย
เรียกมาได้เลยป่ะ
ไม่จะได้เหรอ อ๋อ
ไม่ให้พูดใช่ป่ะ
เอาเหรอ
นั่นแหละก็ไปแบบ discredit เป้ย มากๆ แต่โชคดีที่เป้ยแบบ เพื่อนเพื่อนคนนั้นเขาน่ารักมากๆเขาก็มาบอกกับเราว่า เขาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะแล้วเขาพูด ถึงเป้ยแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ในวงการมา20 กว่าปีเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยโอเคอะ ก็ คิดว่าก็ตัดสินใจถูกแล้วที่
เราเพิ่งมารู้เรื่องนี้เมื่อไหร่
ไม่ได้ร่วมงาน
ว่าเขาจะมีตัวแทนมาเล่นแทนเรา
เรื่องคนเล่นทานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคือเขามีคำพูดคำหนึ่งว่า ถ้าเราไม่เล่นฉาก love scene ขอพูดเลยแล้วกันนะ ถ้าเราไม่เล่นฉาก love scene อ่ะเขาจะเปลี่ยนตัวเรา ซึ่ง เป้ยอ่ะ การทำงานอ่ะถ้ามันมีการบอกล่วงหน้า เป้ยไม่ว่าอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วอะไรที่เราเล่นได้อะไรที่เราเล่นไม่ได้ เราจะมีการคุยกันก่อนณตอนที่ติดต่อมาคุณจะได้รู้ว่า ของเป้ยอ่ะมันได้เท่านี้นะถ้าไม่ได้ไม่ลงตัวก็หานักแสดงคนอื่นแต่ไม่ใช่มาบอกกลางคันเราก็ไม่ใช่มาเขียนบทเพิ่ม แล้วก็ไอ้เรื่องที่มา discredit เป้ยเป้ยเพิ่งรู้เมื่อสักครู่นี้ อันนี้แย่มาก
แสดงว่าเรื่องตัวเงินไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจในครั้งนี้
ตีรู้ปะ
ไม่ต้อง
ออกชื่อมาแล้ว อ่ะ
ตีไม่รู้
อ่ะตีไม่รู้ อ่ะ
ความแย่คือเป้ยไม่ได้เรียกค่าตัวเลย
ค่ะ
เจนติดต่อมาปุ๊บเป้ยเล่นเลย ไม่มีการเรียกค่าตัวเลย ใจเป้ยอะเป้ยให้เจนเป้ยอยากช่วยเจนเพราะเป้ยถือว่า เราช่วยกัน
มันเจ็บใจไหมแม่
เสียความรู้สึก สั่นเลย
ที่จริงเราจะรอคุยกับเจนก่อนไหมหรือว่าเราได้
ผ่านไปแล้ว
เป้ยว่า
มีคำตอบของเราแล้ว
คือเป้ยว่า ด้วยเจนอะเจนต้องเข้าใจเป้ยอยู่แล้ว แล้วเราอะ ทำงานมาขนาดนี้เราไม่เคยมีเรื่องที่แบบ เรื่องแบบนี้ ซึ่งไม่โอเค แล้วก็กรุณาอย่าไปพูดถึงเป้ยเสียหายๆอีกนะคะ ถ้าได้ยินแล้วอะ ช่วยหุบปากด้วย
โอเคขอบคุณมาก
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะลงก่อนแม่ลงก่อน
อ่ะแม่ลงก่อน
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน หัวใจเต้นหัวใจเต้นแรงมากตึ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 ก
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอ่ะ ลุกก่อน ลุกก่อน
ไม่ไหวไม่ไหวไปไป
โอเค
โอเค คือเรื่องนี้ไงเรื่องด่วนไปใช่ไหมไป รวมสวงตอนเช้า